สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมิตรอีกแล้วป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ มื้อนี้สิพากันเข้าป่าอีกแล้วมื้อนี้ป้าลุง เข้าป่า เดินป่าเดินดงแล้วมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน เอฟซีทุกท่าน มื้อนี้ก็พ้อกับช่องน้องมิตร พากันเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว
เอาหาเห็ดว่าซั่น
ลงห้วยพร้อม
ลงห้วยพร้อม
สบายดีป้าลุง
จั่งใดน้องขีด
ซุมื้อฝนมา
สิไปไส
สบายดีป้าลุง
มืดฝนมาแล้วป้าลุง หว่างประมาณตี 4 นี่ฝนก็ตกป้าลุง ฝนตกฟ้าแตกหึมๆ หึมๆ เลย ป้า ตัวน้ำไฮ่นาเขาเจ้าเต็มเลยป้าลุง โอ้ มื้อนี้มากันสี่คนมื้อนี้ป้าลุง เมื่อวานนี้ห้าคน ไปพ้อกันอยู่ป่าเห็ดป้าลุง มาฮอดป่าเห็ดแล้วป้าลุง น้องขีดก็เขี่ยเห็ดอยู่ตอนนี้ป้าลุง ได้บ่น้องขีด หึ ได้จักดอก โอ้ น้อง พากันมาเก็บเห็ดแต่เช้าป้าลุง ฝนผัดตกมาฮำป้าลุง ฝนตกอยู่ตอนนี้ โอ้ น้ำห้วยนี่ครับป้าลุง กันมาเก็บเห็ด เพราะว่าฝนตกฮำ โอ้ย เก็บเห็ดแต่เช้าเลยป้าลุง จักได้หรือบ่ได้แหละ ได้บ่น้องขีด ป้า ป้าด ตัวน้องขีดหั้นนะป้าลุง มื้อนี้ ขัวหาบเลย ไสน้องขีด เออ น้องขีดกะหมานแล้วป้าลุง พุ้นน่ะ ขัวหาอยู่ลุ่มพุ้นว่าซั่น ป้าลุงเอ้ย ม่วนบ่น้องขีด ขัวหาว่าซั่นป้าลุง ป้าด ตัวจนแตกแตนไปป้าลุงเอ้ย น้องขีดเฮ็ดนะ
หมูดุดเลย
หมูดุดว่าซั่น สงสัยสิเป็นน้องขีดดุดอยู่ได้บางทรง บ่แม่นละหมูดุด พากันมาตั้งแต่เช้าๆ ป้าลุง เอามาเบิ่งทางแม่ตาเพิ่นสิได้เห็ดอยู่บ่ พากันมาเลย
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
แม่น
พาลูกมาตากฝนเลยแหละ ฝนตกอยู่สะสะ
นี่ป้าลุงเห็ดนะ
เอ๊ะ น่ะได้อยู่เลย
ได้อยู่
นี่แต่ดอกงาม
แม่น
ฝนตก
มันได้หันฝนตกแฮงป้าลุงเอ้ย
แม่น
น้องมิตรเลยบ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่ง
แม่น
แต่ว่าตอนนี้นะห้วยลงแล้ว ฝนก็ห้วยลงแล้วป้าลุง
ตอนอยู่เฮือนฝนบ่ตก
ตอนอยู่เฮือนฝนบ่ตกป้าลุง มาฮอดป่าเห็ดเพราะว่าฝนตกฮำ อ้าว เบิ่งแน่ป้าลุง เห็ดนี่ป้าลุง
สองดอก
สองดอกป้าลุงเอ้ย
พอดีกินเลยนี่
พอดีกินเลย ส่ำนี้แซ่บๆเลยป้าลุง
แม่น
มาหาเห็ดนำกันเด้อป้าลุงเด้อ แต่เช้าเลย
โอ้ย ย่านพี่น้องบ่มา นั่น อุ้ย ย่านพี่น้องบ่มาดอก เพราะว่าฝนตก
แม่น ฝนตก
ตากฝนนี่ล่ะ อยากเปียก
บางเทื่อป้าลุงอยากมาเก็บซ่อย
ผิดเลย
แม่น เปียกเบิดสุคนเลย มาสี่คนก็เปียกสี่คนเลยป้าลุง เอา ใสเห็ดจ้ะนะ
นี่เลย
โอ้ ใส่ถุงเสื้อว่าซั่น เหลือกะต่าบ่น้องคิด เห็ดเหลือกะต่า <laughs> เอาถุงยางนี่
เห็ดเหลือกะต่ามันก็โอเคเลย
เห็ดเหลือกะต่าว่าซั่น ใส่ถุงเสื้อป้าลุงเอ้ย
โอ้ย น้องมิตรบ่บอกแต่แรก ทำไมน้องคิดใส่แต่เฮิงไงเด้ ถือมา ถือมา
ถือว่าที่แท้น้องมิตรก็มีถุงยางอยู่ หากเพิ่นใส่ถุงเสื้อ
แล้วก็บ่เอาถุงยางให้เลย
ได้จักดอกเจ้าน่ะน้องคิด
นับบ่คู่
นับบ่คู่ ก็เลยว่านับไม่ถ้วนก็ได้
มันหลายดอกเกิน
อ้าว เห็นอีกแล้วป้าลุง ป้าลุงนี่
น่ะ
เห็นแล้วป้าลุง นี่ป้าลุงดอกเห็ดนี่ ป๊าดโต งามๆเลย เอาไหมน้องคิด เอาไหม ป๊าดโต เอา บ่ฟ้าวเขี่ยน้องคิด เขี่ยบ่ออกหั่นน่ะ น้องคิดจั่งใดนี่ เจ้าสิพีกต้นไม้หาป้าลุงเอ้ย เขี่ยเบิ่งดูน้องคิด เฮ็ดหยังน้องคิด หาเอาเห็ดบ่ <laughs> น้องคิดเก็บเห็ดป้าลุง โอ้ ทางนั้นก็หาอยู่ทางนั้นป้าลุงเอ้ย ใสน้องคิดเห็ดจ้ะนะ ออกไปทางนั้น โอ้ย หากะเห็นเลยครับ คนก็หลายป้าลุง โอ้ คนเขี่ยหลายป้าลุง ไผก็หาคือกันป้าลุงเอ้ย แข่งฝนหานี่แหละ หากินยามเช้าๆ คันบ่ได้หาก็บ่ได้กิน เคลียร์คักแล้วบ่น้องขีด คือบ่ปิ้นอันขอนเบิ่งโลดน้องขีด แป้แล้วป้าลุง ตอนนี้นะ แป้แล้ว น้องขีดเหยียบแป้แล้วป้าลุง น้องขีดกายไปก่อน กลับมาเอา <laughs> น้องขีดเหยียบแป้แล้วป้าลุง โพดโพว่าน้องขีดเหยียบเห็ดจนแป้ เลาะไปนำกันเด้อป้าลุงเด้อ ปาแต่ป้าลุง น้องมิตรเคลียร์เพราะว่าเห็นป้าลุงเอ้ย สองดอก นอนขอเลาะอยู่ เอ้า นอนขอเลาะว่าซั่น มุ่นเบิดป้าลุงเอ้ย โอ้ หมานแล้วป้าลุง หมานแล้ว ป้าลุงเบิ่งแน่ ทีมงานเฮาข้ามน้ำแล้วป้าลุง น้ำห้วย น้ำห้วยลาดป้าลุง พากันมาหาเห็ดก็ยังบ่ได้เมือป้าลุงเอ้ย มาแต่ 5 โมงกว่า ตอนนี้ก็ 7 โมงแล้ว มาแต่ 5 นาฬิกาจน 7 โมง 7 นาฬิกาป้าลุง ยังบ่ได้เมือเลย เพราะหาเห็ดกับคนหลาย เห็ดธรรมชาตินี่แหละป้าลุงเอ้ย ตามป่าตามดงนี่แหละ เห็ดธรรมชาติบ้านเฮา ได้บ่น้องคิด ได้บ่ ฮะ บ่ได้ บ่ได้ว่าซั่น เป็นแนวใดน้องคิด ป้า ตัวสภาพเพิ่น เพิ่นอยากซักไม้กระเท้าว่าซั่น เห็ดหยังวะ เห็ดว่าซั่น เอ้า
บ่รู้ปลีอยู่
เห็ดหยัง
เห็ดมาแหละอันนั้นแหละ เห็ดนางควาย
เห็ดด่างควายว่าซั่น
น่ะ ดอกน่ะบักใหญ่
เอ้า โอ้ ป้าลุง มันตาออกมาเลย
มื้อนึ่งแซ่บ
นึ่งก็แซ่บว่าซั่น
เบิ่งแน่เห็ดเฮานี่น่ะ
เห็ด เห็ด
ป๊าด โตเห็ดเฮานะ
มีแต่ดอกงามๆเลย แม่น มีแต่ดอกงามๆ
นั่น นั่น
แม่ตาพาทีมงานเฮามาลุยอีกแล้ว แต่ว่ามาบ่ครบทีมมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย
แม่น ค่ะ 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 สามีบ่ได้มา
สามีบ่ได้มา คันเพิ่นมากะเปียกคือกันป้าลุง ตอนนี้ก็ยังซุ่มอยู่ตอนนี้ป้าลุงเอ้ย
แม่น ไปเลาะเมือแล้วเฮากะพ้อ
ป้าดโต น้องคิดน่ะแปแล้วตัวนี้น่ะ น้องคิดว่าแปไปเลยน้องคิด มาหาเห็ดป้าลุงเอ้ย หากิน
แม่น
จักแนวใด จักสิแนวใดแหละ
แข่งฝนมา ตอนอยู่เฮือนฝนบ่ได้ตกมาบ่ว่า
ตอนอยู่เฮือนบ่ว่าฝนบ่ตก มาฮอดอันป่าเห็ดบ่ว่าฝนตกฮำ
ปุ๊บก็บ่ได้ถือเลย
แม่น ของว่าฝนสิบ่ตกเด้
น้องคิดหนาวบ่ ฮะ หนาว เอ้า น้องคิดหนาว
หนาวว่าซั่นน้องคิดเด้
หนาวก็เมือ
ไป พากันเมือ มา ต่อมาบ่อนเก่าอีกแล้วป้าลุง พู้น โพดโพ พากันเขี่ยหาเห็ดนะป้าลุงเอ้ย ลำบากหลาย หากินก็เพื่อสิได้กินป้าลุงเอ้ย บ่ได้ง่าย บุป่าบุดง ยุงกินก็บ่ได้เว้าป้าลุงเอ้ย ยุงกินก็หลาย ยุงนำป่าน่ะหลายป้าลุง ว่าสิให้น้องคิดถือยากันยุงมานำอยู่ <laughs> ให้น้องคิดถือยากันยุงมานำ บ่ได้อึดว่าซั่น อ้าว ทีมงานเฮาสิเมือแล้วป้าลุงเอ้ยบัดนี้ เมือแล้วป้าลุง เมือแล้ว กลับบ้านกันแล้วป้าลุง โอ้ พากันย่างเมือแล้ว มาฮอดนี้กะน้องมิตรกะสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องมิตรแน่เด้อป้าลุงเด้
อ ลาแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตร แล้วก็ช่องบ่าวต้า แล้วก็ช่องแม่ต้านำ อย่าลืมเข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า
เห็ดป้าลุง
แน่ผู้เห็ดกะ มีแต่ดอกงามๆเลย
แม่น